เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2556 บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน หรือ East Water ชมรมรักสิ่งแวดล้อมจังหวัดฉะเชิงเทราและผู้นำชุมชนบ้านกระบกคู่ ตำบลคลองตะเกา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกันจัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 85 พรรษามหาราชา 5 ธันวาคม 2556 ณ ป่าชุมชนบ้านกระบกคู่ ตำบลคลองตะเกรา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราจำนวน 2,000 ต้น โดยมีนายเดชาใจยะ ปลัดจังหวัดฉะเชิงเทราให้เกียรติเป็นประธานในพิธี โดยมีพันเอกชวลิตจารุกลัด ผู้จัดการแผนกกิจการสัมพันธ์และ CSR ให้การต้อนรับ อีกทั้งยังมีพระครูวินัยธรบุญชัย จิตตุปาโล หรือหลวงพ่อซันเต๋อ ประธานชมรมรักสิ่งแวดล้อมจังหวัดฉะเชิงเทราและนักเรียนโรงเรียนวัดดอนทอง เดินทางมาร่วมในงานด้วย
ในการดำเนินการเรื่องป่าไม้วันนี้ทางบริษัท East Water เนี่ย เล็งเห็นว่าพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่นำร่องในการที่ให้ชุมชนเข้ามาดูแล แต่ความสำคัญยิ่งมากกว่านั้นก็คือว่า เราจะต้องทำให้ประชาชนในพื้นที่ร่วมกับผู้นำร่วมกับส่วนราชการได้เห็นความสำคัญของการดูแลรักษาป่า ซึ่งจะเป็นเบื้องต้นที่ทำให้ สิ่งแวดล้อมของประเทศไทยเนี่ยมีผลในเชิงบวกมากขึ้น เพราะวันนี้ เป็นปัญหาของโลก เป็นปัญหาของประเทศและเป็นปัญหาของระดับภูมิภาคด้วยว่าเรื่องป่าไม้เรื่องสิ่งแวดล้อมนี่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ถ้าหากว่าป่าไม้กับสิ่งแวดล้อมนี่ถูกทำลายหรือ ไม่ได้รับการดูแลรักษาในเชิงคุณภาพให้มากขึ้น หรือประชาชนไม่เห็นความสำคัญในเรื่องเหล่านี้ก็จะทำให้ปัญหาระยะยาวเกิดขึ้นกับพื้นที่เป็นอย่างมาก
ป่าชุมชนบ้านกระบกคู่ เป็นส่วนหนึ่งของป่าชุมชนรอยต่อ 5 จังหวัดภาคตะวันออก และเป็นแหล่งต้นน้ำหลายสายที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาอุตสาหกรรม และชุมชนต่างๆในภาคตะวันออก เช่นแม่น้ำบางปะกง แม่น้ำประแส แม่น้ำปราจีนบุรี แม่น้ำจันทบุรี และคลองตะโนด ซึ่ง East Water ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญต่อการฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าผืนนี้ ได้ทำข้อตกลงร่วมกันกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน ศูนย์ฝึกอบรมวนศาสตร์ชุมชน แห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก บริษัทปตท.จำกัดมหาชน สถาบันลูกโลกสีเขียว และเครือข่ายป่าชุมชนรอยต่อ 5 จังหวัดภาคตะวันออก
กิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์หลัก 3 ประการ ประการที่ 1 คือ การเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประการที่ 2 เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการรัก ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเยาวชนและประชาชนทั่วไป 3 เพื่อสร้างความสามัคคีความรักใคร่กลมเกลียวกันระหว่างหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน และประชาชนในพื้นที่รวมถึง เยาวชน
โดยการร่วมกันปลูกป่าในครั้งนี้ ทาง East Water ได้จัดเตรียมต้นไม้จำนวน 2,000 ต้น เพื่อใช้ในการทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีหน่วยงานของรัฐและภาคเอกชน ตลอดจนอาจารย์และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมมากมาย
ป่าต้นน้ำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ แล้วก็
อันนี้
อีสท์วอเตอร์เนี่ยได้เล็งเห็นนะคะ
ไม้ที่มีก็จะมี
ได้เล็งเห็นว่า ป่ามีความสำคัญต่อน้ำเป็นอย่างมาก ถ้าไม่มีป่าก็ไม่มีน้ำ
นะครับท่านใดที่ปลูกเสร็จแล้วนะครับล้างรถ
นะคะ ก็เลยชวนกันมาปลูกป่าที่อ่างฤาไนนะคะอำเภอท่าตะเกียบตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าป่ากระบอกคู่ซึ่งเราปลูกเป็นประจำทุกปีนะคะ
ล้างมือนะครับอยู่ตรงเลยรถ ไอติมไป1 คันนะสอง สามคันนะครับ
แล้วก็ร่วมมือกับอีสท์วอเตอร์มาทุกปี
นะครับ มีชาติจะมีมาสนับสนุนอีกพันกว่าต้นก็จะเป็นไม้หลากหลายนะครับก็จะเป็นเช่นยางนา
ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทอีสท์วอเตอร์เป็นอย่างมากเลยนะคะที่มีกิจกรรมดีๆเนี่ย
ขี้เหล็กนะครับไผ่
ให้กับพวกเด็กๆได้ทำแล้วก็มีประโยชน์ต่อสังคมชุมชนนะคะแล้วก็ประเทศชาติของเราต่อไปในอนาคตค่ะขอขอบคุณมาก
ตรง ไผ่ไต้หวัน นะครับ แล้วก็จะมีต้นประดู่ นะครับแล้วก็จะมี
อีสท์วอเตอร์ จัดการน้ำเพื่อชีวิต เพื่อเศรษฐกิจ เพื่อชุมชน